เอ้า อยากกินอีกแล้ว นะ ใครอะ ใครจะกินก่อน ใครจะกินก่อน ใครจะกินก่อนใคร ใครจะกินก่อนใคร อ่ะ โซโลหมอบ โซโลหมอบ หมอบ หมอบ นั่ง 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 นั่งแล้วหมอบลงครับ หมอบ หมอบอะไร หมอบไป หมอบลง หมอบ หมอบลงไป ไม่ไปถีบหัวแม่ทำไมเรา หมอบลง เออ ไป โอ้ ไปแล้วนู่น เอ้า หนูล่ะ ฮะ หนูล่ะ อยากกินเนี่ยทำไง บอกยากสุดเลยหนูเนี่ย หืม เอาหมอบลง หมอบลง หมอบ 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 เฮ้ย วันนี้บอกง่ายจัง เออ แชกกี้ ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ แชกกี้หนูนะ ไป ไป งำ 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 <laughs> อีอ้วนเตี้ย ไปแล้ว